สบายดี สาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าคือเก่าเด้อ มื้อนี้สาวตาดำก็ว่าจะขึ้นบ้านสวนเด้จ้า แต่ว่าก็ยังบ่ทันขึ้นเทื่อ เพราะว่ามื้อคืนนี้พากันไปใส่กุ้งไว้จ้า ก็เลยว่าจะพากันไปยามกุ้งก่อนจั่งขึ้นบ้านสวน พุ้นละปู้น บ่อนเฮาไปใส่กุ้งกะนาคุณย่าพุ้นละจ้า เพราะว่าอยู่หม่องเฮาอยู่นี่มันบ่มีบ่อนใส่กุ้ง บ่มีบ่อนใส่ปลาซิว บ่อนที่เฮาเคยใส่ปีกายกะมันบ่ค่อยมี บ่าวรันนี่ลงไปใส่มื้อน่ะกะมีแต่หญ้าฮกเอาแท้เอาว่า เพราะว่าปีนี้น้ำบ่ได้ท่วมนาจ้า บ่คือปีกายเด้ ปีกายนี่น้ำมาท่วมดน แล้วกะทางลงไปน่ะแปนสะดวกสบายคัก ตกมาปีนี้บ่อนหาอยู่หากินกะอึด อึด อึดเข้านับมื้อจ้า อากาศยามเช้ามื้อนี้กะแดดออกตั้งแต่เดิกๆ พุ้นละจ้า พุ้นละแดด ปกติตื่นนอนมายามเช้าบ่ได้แดดปานนี้เด้ แต่ว่ามื้อนี้แดดแฮงๆ เทิงแดดเทิงแหมเทิงฮ้อน เวลาเฮาไปหั้นไปนี่ตอนเที่ยงนี่เฮาบ่อยากไหวพุ้นละ มันไหม้คักปานหยังแดดซุมื้อนี้นะ กว่าฮอดแดดเดือน 4 เดือน 5 อันนี้ก็สิเข้าเดือน 9 เดือน 10 แล้วก็ยังแดดเอาแท้เอาว่าอยู่ เมื่อกี้สาวตาดำก็ย่างวนหาจ้า ว่าเพิ่นไปอยู่แจใด ว่าสิชวนไปยามกุ้ง ผัดลอยมาอยู่หลังบ้านอีกแล้ว
สบายดีตอนเช้าๆ สายๆ จักหน่อยครับผม บ่แม่น 7 โมงแล้วบ่
ฮอดแล้วล่ะ เบิ่งจากแดด
ขอเติมกาแฟก่อนครับ
เอาเลย
ขึ้นไปนอนนาก็เติมคือเก่า เดี๋ยวมันสาย กาแฟต้องเติมตอนเช้าๆ นะครับ หอม
เสร็จหรือยัง ป๊าด เบิ่งผู้เพิ่นกินกาแฟกะยกไปพร้อมชมวิวไปนำ จั่งแม่นว่าขาดบ่ได้เลยเด้อกับชมวิวนี่น่ะ
วันนี้ดื่มกาแฟบ่ค่อยแซ่บครับผม
เป็นจั่งใด
แดดจ้ามาก
<laughs>
ไม่เหมาะเลยกับการเฮ็ดเวียกวันนี้นะครับ
พู้น
ทำอะไรดีเนาะวันนี้
นั่น
ทีแรกนะว่าจะขึ้นไปเตรียมที่จะเทพื้น ที่จะเอาตู้ที่คุณลุง FC ส่งมาให้นะ แต่ว่าช่างนะยังติดต่อช่างไม่ได้
จ้า
คือทีมงานลุงท็อปนะไปทำหลังคาบ้านให้ใครนี่แหละ น่าจะประมาณ 1 อาทิตย์พุ้นละ เพราะว่าเป็นงานใหญ่นะครับ
โอ้
เราก็ต้องหาช่างใหม่นะ ถ้าอยากทำเร็วๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้ถามลุงก่อนว่าลุงจะว่างหรือเปล่า ลุงก็สายๆ ก็น่าจะบ่ว่าง เราต้องไปติดต่อตั้งแต่ 6 โมงเช้าพุ้นละ
จ้า
เอาแล้วค่อยคุยกันอีกทีว่าจะเอาช่างไหนนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เทเยอะนะครับ ประมาณเมตรคูณเมตร 50 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ความกว้างความยาว เผื่อจะไปสั่งอิฐหินปูนทรายอีก แล้วก็ไปติดต่อช่างอีก <laughs> เมื่อวานก็ยังไม่ได้ตกลงกับช่างเลยว่าจะให้ใครมาทำนะครับ
จ้า ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน บ่แม่นกุ้งสาวตาดำแดดสมอเล่แล้วบ่
กุ้งยังรออยู่
<laughs>
ปู่สิกินอยู่บ่ก้อยกุ้ง
จั่งว่า
ว่าเมื่อวานกับซุปเห็ดตะโลไปให้นะครับ เดี๋ยวไปยามกุ้งมาก่อนว่าจะทำอะไรวันนี้ ไป จุ๊บ
ไปงั้นเร็วๆ แม่ตุ้ย แม่ตุ้ย เร็ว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  พู้น เอารถพ่อไปบ่
แม่น
ป๊าดโธ่ โอ้ย
แวะดูเห็ดปวกก่อน
<laughs>
ปีที่แล้วเคยได้อยู่นะครับ
จ้ะ
แต่ว่ามาดูหลายรอบแล้วล่ะ
เป็นตาคืออยู่บ่น้อ ปีนี้จอบยามใดก็บ่เห็นออกจักเทื่อเห็ดปวกแถบนี้ คือหอมอยู่เด้ล่ะ
หอมบ่
หอม หาเบิ่งดีๆ ดู
เจอไหมเอ่ย
บ่เห็นเด้อ
ยังบ่ออกบ่น้อ หรือว่ายังไงนะครับ
สงสัยยังบ่ฮอดยามแท้ๆ โลด
ปีที่แล้วก็คือมาหาเห็ดปวกตรงนี้นะครับ ประมาณสักกลางพรรษานี่นะ บ่าวรันนี่จำได้ อยู่ใต้ต้นยางนานี่แหละ ปีนี้ยังไม่ออกเลยนะครับ
มิดจ้อยม้อย
อันนี้ก็มาหา บ่แม่นรอบที่ 10 แล้วบ่
ใกล้จะฮอดแล้วล่ะ พากันจอบอยู่ทุกเช้าทุกแลง แต่ก็บ่ออกจักเทื่อ
แวะมาดูตลอดนะครับ
บ่แม่นเห็ดปวกมันปบคนแล้วบ่
หรือมันงดออกบ่ปีนี้
สงสัยอยู่
ปีที่แล้วเต็มอยู่ใต้ต้นยางนานี่ครับ ปีนี้บ่มีวี่แววเลย ไปยามกุ้งบัดนี้ กุ้งก็อยู่พู้นนะครับ
หมากม่อนบ่เป็นบ่น้อ
หมากม่อนบ่ บ่เป็น มีแต่ต้น
บ่ละนี่ กินอยู่บ่ซุปดอกแคนี่
ดอกแคอะไร
นี่
ดอกลิ้นไม้
ดอกหมากลิ้นไม้หั่นล่ะ ซุปกินแซ่บได๋
บ่
เอาไปต้มแล้วก็เนียนนะแซ่บได๋
บ่เคยกินเด้อ
เนียนคือมะเขือนี่เบิ่ง
บ่เคยกินดอกมันนะ
อยู่บ้านสาวตาดำนะ พากันไปหาเก็บแบบนี้แล้วก็ไปหยัดอั่วกบแซ่บ
อ๋อ
เสียดายแต่บ่มีกบ คันมีกบนี่ป๊าดคักอีหลี เพราะว่ากลิ่นนั้นดอกมันจะหอมๆ
ที่อื่นไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ อันนี้บ้านบ่าวรันนี่เรียกว่าหมากลิ้นไม้นะครับ
ดอกหมากลิ้นไม้หรือว่าดอกของหมากพี่สังก็มันหลายชื่อ
ลิ้นฟ้าบ่
แม่น
หรือว่ายังไง <laughs> อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ นี่
หอม
นี่
หล่นเต็ม
อันนี้คือต้นมันนะ ยังบ่เป็นหมากปีนี้ ไปดูกุ้งดีกว่า
ไปลงเลย ลงเลย หม่องลงกะสูงชันคักปานหยังเด้อ นี่พลาดลงนี่บ่ได้เด้ ตกหนองเทิมแล้วล่ะนี่ จึ๊บ เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้า มาหาอยู่หากินมื้อนี้สิหมานอยู่บ่น้อ
เมื่อกี้เห็นปลาช่อนตัวบักใหญ่
โอ้
นี่
ป๊าด มันเลี้ยงลูก
ลูกมันโตแล้ว เดี๋ยวเจอเบ็ดบ่าวรันนี่ตอนเย็น
พูน <laughs> หวังแต่เนาะกับปลานะ กลัวฮอดเพิ่นหมาน โอ้ย แล้วเบิ่งไปแกงเบ็ดยามใดก็บ่ได้พอโต อุ้ย มาเลาะมื้อนี้เบิ่งพู น้ำขึ้นเต็มเบิดเลยคันหนองจ้ะ เพราะว่าหนองหม่องนี้มีสี่บ่อเด้ เต็มคักปานหยัง จำบ่อนใส่ได้อยู่บ่น้อ
ไปเอาฝั่งพุ้นก่อน
ปึ๊บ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  หมานบ่ หมานบ่ อันแรกหมานบ่ ว้าว เต็มสะดุ้งอาญะจ้าพุ่น
เอาปลากระดี
เอาเลย
เอาเลยเนาะ
จ้ะ
เอาไปทอดกรอบนะครับ
เอา
ได้ปลากระดี3ตัว
กุ้งเป็นกำ
กุ้งกำหนึ่ง
หมานอยู่เด้อน้องนี่นะป้าฟังเบื้องนางของผู้ใดสัน
อันนั้นของลุงหนุ่ม
อ๋อ
ใส่แข่งกัน
จ้ะ
<laughs> บนแม่พันยาวแล้วบอกลุงหนุ่มนะ นี่ พอก้อยแล้วครับ ไปใส่ทั้งหมด7อันหรือ6อัน
6อัน
ไป
ฟึบฟึบฟึบอันที่สองอันที่สองจ้าฟึบโอ้โหปลากระเดิด2ตัว
3 3 3
ได้อยู่หมานอยู่ เอาเลย
กุ้งประมาณ10ตัวบ่ค่อยหมานตัวนี้
จ้ะ
บ่สู้ตัวก่อน
มารุ่นอันที่3บัดทีนี่บ่ถือปลาใหญ่เนี่ยบ่นอพอได้ปิ้งฟึบ
ว้า
โอ้ยด่างนี่คือหมานได้ล่ะผู้มีแต่กุ้งน้อย
ว กุ้งใหญ่ไปไหนหมดเนาะเปลี่ยนมือครับผม
เดี๋ยวสาวตาดำจะเป็นคนยามเองเพราะว่าสาวตาดำยามกุ้งนี่หมานเด้อ
ไปเพื่อหมานกว่านะครับ
มาเลยมาเลยถือกบแน่นอน
จำได้จะบอกว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
<laughs> นี่สายสีเขียวนี่น่ะ ดึงขึ้นมาเลย
ปลาโตหอยจนขึ้นมาไข่ใส่
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาอ้าวมาจะใส่นี่
ฮะ
ต้นบรินี่มาใส่เมื่อคืนน่ะบริมีไข่หอยเด้อ
มันปลาบ่
ปลาบ่
ปลาบ่ปลาอย่างนี้
โอ้
อุ้ยหมาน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 เต็มกระยังเลยบ่ละนี่
ปลากระดีโอ้มันเข้าแต่เมื่อคืนพุ่นน่ะ
เมน
โอ้ยคือขาดแล้วล่ะ
ปลา
โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับผมนี่
เพราะละกุ้งจะออกไปหมด
รูบักใหญ่ อะไรกัดเนาะบัดนี้ อันนี้ก็ตาข่ายซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วมันก็อยากผุพังเลยนะครับวางไว้ก่อน2อันสุดท้าย ไป น้ำจนล้นสระปีนี้ นี่สายมือนี่แหละสายเขียวๆดึงขึ้นมาเลย
หมานบ่นอตัวนี้เนาะ
บ่มีปลาเข้าบ่นอ
สตดำอยากได้ปลาปากไงนี่นะจากตัว
ปีที่แล้วได้ปลาปากตัวบักใหญ่นะครับ
ปึ๊บ
โอ้โห
มันหมานหมานหมาน
มีแต่ปลา
เห็นบ่
อ๋อมีแต่ปลาหมัดนะครับ แต่ว่ามันตุยแล้ว
จ้ะ
<laughs> มันน่าจะเข้าแต่เมื่อคืนปลานะ
แต่ว่ากุ้งน้อยหลายอีหลี
มาฝั่งนี้มานี่ อันสุดท้ายแล้วครับผม
แมนบอนี่
แมน หมานอยู่บ่ตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้ใส่ลึกนะครับ
โอ้ คือสิหมานอยู่ สาวตาดำเห็นกุ้งลอยลอง
ๆ ใส่แบบตื้นๆ เลย
จึ๊บ
ชึบ โอ้ย ต้องใส่ตื้นๆ เนาะ
แม่น
เราใส่ลึกปลามันจะเข้านะครับ นี่ โอ้ ไป น่าจะพอก้อยอยู่ครับผม
ได้อยู่
ใส่ไปทั้งหมดเจ็ดตุ้ม
จ้ะ
กุ้งก็จะมีแค่สองบ่อนี้นะครับ สองบ่อโน้นกับบ่ค่อยมี มาใส่รอบก่อนบ่ได้สักตัว ไป พออยู่พอกินอยู่เช้านี้ บ่าวรันนี่ลืมถือเบ็ดมาเนาะ อันนี้ปลาช่อนเยอะนะครับ
เอาเบ็ดอันแกงปลาข่อมาเลย ได้ต้มแน่นอน เพราะว่าสองหนองเมื่อกี้นี้ต้วมตามต้วมตาม ปลาข่อเลี้ยงลูก
เฮ้ย เก็บ ครบอยู่บ่เจ็ดอัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไหน
เอ้า อีกอันนึงล่ะ
สอง สี่ หก
อ้าว หายอันนึงครับผม
ไปลืมอยู่ไสล่ะบัดทีนี้
บ่รู้คือกันบัดนี้
ไปหาเลย ไปหาเลย
อยู่นี่
โอ้ย เกือบละลืมเนาะ
เกือบหายครับผม
ปึ๊บ ว้าว
โอ้ย
ป๊อด เยอะแยะเลยนี่
มีแต่กุ้งเด้อตัวนี้นะ เกือบหายแล้วครับผม ไปแบบนี้ ครบ
ตอนนี้ก็มาฮอดนอนนาแล้วเด้อจ้า เอามาเลย มาเลย มาฮอดนอนนา อากาศก็อ้าวอ้าวมื้อนี้ อ้าวปานละเห็ดปวกสิออก แต่ถามเมื่อกี้นี่ ถามญาติพี่น้องเจ้าของเพิ่นว่ามื้อวานนี่ได้อยู่เด้เห็ดปวกนะ แต่ว่าบานแล้วเพิ่นว่า มื้อแลงสิบ่ได้ชวนบ่าวรันนี่เพิ่นไปหาเลาะบ่ สาวตาดำว่ากินข้าวอิ่มจะขึ้นไปหาเลาะเบิ่งสวนมะเขือเทศพุ้นล่ะ เพราะว่าหม่องหั้นหม่องมันเคยออกเด้ คันออกนี่ โอ้ย ไปหาเก็บนี่ เต็มกระเตาะกระต่าคักปานหยังจ้ะ มาเลย มาเลย คือมานานมาแท้จ้ะ ปึ๊บ
แวะเข้าเซเว่นเมื่อกี้
โอ้ย
อ้าว ปู่อยากอยู่บ่
เอาไปให้ปู่พร้อม ได้ตั้งหลายเด้นี่
ออกให้หมดเด้อ
จ้า
เดี๋ยวมดมันจะเข้า
อ๋อ อันเดียวก็ได้เป็นกำพุ้นเด้ บ่ได้น้อยๆ ออกทีละกำ ทีละกำ จั่วจั่วออก
โอ้ อันนี้แค่สี่ตุ้มนะครับ เหลือสาม เหลือสาม สรุปยอดครับผม
นี่
โอ้โห ใส่ตุ้มไปทั้งหมด 7 ด้างนะครับ นี่
เป็นไดล่ะ คุ้มค่าอยู่บ่
อันนี้ปลาหมัดสามารถหมกได้นะครับนี่
จ้ะ
อ่ะ คัดแยกก่อนนี่
อันนี้สาวตาดำว่าจะก้อยกินเด้ มื้อนี้บ่ได้ตำเด้
ก้อยบ่
ก้อยแบบเฮ็ดกุ้งเต้นกระดองกระดองน่ะ
ขอไข่เจียวหน่อยเด้อ
โอเค
ไข่เจียวกุ้งสด
จ้ะ
เอาเลือกปลาออกก่อน ปลากระดีก็จะเอาไปทอดนะครับ นี่ ทอดแซ่บเด้อปลานี่นะ ตากแห้งก็ได้
จ้ะ
ตากแห้งไว้กินกับส้มตำก็แซ่บนะครับ ช่วงนี้หาอยู่หากินก็ยากยากนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นร่องน้ำเนาะ ร่องน้ำแล้วก็มีหนองน้ำนะครับ ตัวนั้นน่ะบ่ทันลุง
จ้ะ
ลุงใส่ทุกวันนะครับ บ่าวรันนี่เนี่ยบ่ทันเลย <laughs> ฝั่งนู้นกำลังเลาะหาเก็บผักนะครับ
เก็บบักหุ่งไปตำก่อน
พูน ตำบักหุ่งด้วยบ่
ก้อยกุ้งต้องมีตำบักหุ่ง
กุ้งสดไข่เจียวนะ ใส่ผักขะหน่อยเด้อจักหน่อย
ว่าแล้วนะ ตาเหล่ๆ มาใส่ต้นผักขา สาวตาดำนี่เบิ่งผู้แตกยอดขึ้นเต็มอยู่
ใส่ผักขะนิดนึง ฝนตกบ่
ฝนบ่ได้ตก แดดแฮงอีหลี
โอ้ย แดดจ้ามากนะครับ
เบิ่งผู้แตกเต็มเบิดเลย
ใส่นิดนึงนี่แหละ
จ้ะ
หน้าฝนกลิ่นมันจะฉุนมากนะครับ แต่บ่าวรันนี่ชอบ ใส่เลย ไข่เจียวผักขะกุ้งสด โอ้ เข้ากันเถอะเด้อ
ของมักบ่
อันนี้แยกเรียบร้อยแล้วครับ กุ้งสดๆ เลยนี่นะ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ประมาณนี้แหละ ของหายากเด้อนะครับ อันนี้ปลานะครับ นี่ พร้อมทำเมนูแล้วครับ
พร้อมแล้วจ้า
คือเห็นเนื้อวัวเนาะบัดนี้
เนื้องัวซื้อมามื้อนั่นล่ะ
ยังบ่หมดบ่
ยอมกิน
โอ้ย
แพงเด้อ กิโลละ 200 กว่าบาทพุ้นเด้อ
<laughs> คือหลายเมนูแท้เนาะ
เอาเลย อยากเมนูใดก็จัดโลด
โอ้ย อันนี้กุ้งสดๆ นี่ จะย่างเนื้อวัวนะ แบบซำลานะครับนี่
จ้ะ
ไข่เจียวกุ้งสด นี่ พร้อม สรุปจะตำกุ้งอยู่บ่
กุ้งน่ะจะก้อยกินกับตำบักหุ่ง
อ๋อ จะก้อย โอ้ ส้มตำอีก
จ้า
โอ้โห สี่เมนูวันนี้
ขอจัดหนักๆ แน่
จัดมา จัดมา ชึบ วันนี้เดี๋ยวจัดเองเลยครับผม
ป้า กุ้งก็เอาตามใจชอบเลยเนาะ ปึ๊บ
ว้าว
โอ้
หอมมาก
โอ้ย ฟาดลงหนองซะเนาะ สิบ่ได้กินไข่ ยังเหลือสองฟองสุดท้ายเด้อ
เชฟบอลนี่มาเองครับผม
พูน
เอาจะโชว์อีก
เอา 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 พูน โอ้ย เมื่อกี้บ่าวรันนี่เพิ่นก็ทอดไข่เสร็จเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวสาวตาดำจะย่างเนื้อก่อนบัดทีนี้ ฟึบ ย่างหอมๆ จักบาดเบิ่งก่อนนะ กับบรรยากาศฮ้อนๆ อ้าวๆ จักว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศก็ได้ ฮ้อนๆ แบบนี้จักหน่อยก็สิได้ไปหาเห็ดละโงกอีกรอบแล้วล่ะ สาวตาดำว่า ฮ้อนแบบนี้เห็ดมักออกแท้เด้อ ว่าพายุสิมากับมิดซ้อยม้อย จักว่าไปทางใดหมดละพายุก็ได้ ช่วงมาก็ตกอยู่คู่มื้อคู่เช้าคู่แลง ช่วงไปก็มิดซ้อยม้อยสีมี ผ่านไป 10 นาที ตอนนี้ย่างเนื้อก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า เดี๋ยวสาวตาดำก็จะมาซอยๆ แล้วก็คั่นหมากนาวดิ เพราะว่าย่างเนื้อขาลายนี่คั่นหมากนาวแซ่บคือหยังนี่ จึ๊บ มาต่อเมนูที่ 3 จ้า ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกะสูตรสาวตาดำนี่ล่ะจ้า บ่ยาก
ได้ยินว่ากับข้าวเสร็จแล้วครับผม
มาเลย มาเลย
กลิ่นหอมไปจนถึงหลังบ้านเนาะ โอ้โห
ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บคัก
ส้มตำจานบักใหญ่ครับ โอ้โห กระถินสดๆ เลย
เบิ่ง นี่ อันนี้สาวตาดำบ่ได้ก้อยเบิดเด้ ไว้ให้แม่
อันนี้ไว้ให้แม่ก็ได้นะครับ
จ้ะ เบิ่งยังสดๆ เลย
พ่อกับแม่ก็ขึ้นไปบ้านสวนก่อนแล้ว
สงสัยขึ้นไปแยง
<laughs> ปลาเริ่มใหญ่ พ่อกับแม่ก็เริ่มขึ้นไปนอนพักผ่อนอยู่พุ้นแล้วล่ะนะครับ
จ้ะ
โอ้ย อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ย่างเนื้อสำลา
โอ้ย เนื้อวัวนะครับ ไข่เจียว เช้านี้หลายเมนูมาก ผักหนึ่งจานใหญ่
จ้ะ
ไข่เจียว เนื้อวัว ก้อยกุ้ง ส้มตำ โถ ข้าวเที่ยงจะได้กินอยู่บ่เนาะ ข้าวเช้าก็อาหารเยอะขนาดนี้นะครับ ไปหลังบ้านพุ้นละ อากาศจะได้เย็นๆ นะครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ทานข้าวสายด้วยกันครับ
ป๊าด เมนูมื้อนี้คักปานหยัง เบิ่ง สาวตาดำขอซิมก้อยกุ้งก่อน
มา
อันนี้ก้อยกุ้งใส่บักนาว คันมีบักกอกนะแฮ่งสุดยอด กินกับผักขาวทองนี่แซ่บหลาย
นัวสุดๆ
คุยตำบักหุ่งบัดทีนี้ เบิ่ง ตำบักหุ่งกะโดนแล้วล่ะ บ่ได้กินตั้งแต่มื้อช่างมาเฮ็ดเฮือนให้พู้น
นัวมาก อันนี้ส้มตำตอนสาย
เบิ่ง ผักอันนี้สาวตาดำกะไปหาเลาะเก็บเอาแถวเดิ่นโลดเด้ ผักบงนี่ก็ได้ ผู้แถบนั้นผักน่ะขึ้นเต็มอยู่ ว่าอยากให้แดดคักๆ อยากให้บ่าวรันนี่เพิ่นไถหม่องนั่นแล้วก็สิได้ปลูกผักไว้กินกัน ยังบ่คักปานใด
ปลูกผักบ่ น่าจะประมาณกลางพรรษาพุ้นละ ถึงจะสามารถทำแปลงผักที่นอนนาได้นะครับ ช่วงนี้ก็ดินยังบ่แห้งอยู่
จ้ะ
ไม่เหมือนบ้านสวน แห้งมากบ้านสวนนะ พรุ่งนี้ทำขนมข้าวโพดให้กินหน่อยเด้อ
โอเค
ข้าวโพดอยู่บ้านสวนก็กำลังเริ่มแก่นะครับผม ยังไม่ได้ทำขนมอยู่ วันนี้ว่าน่าจะตอนบ่ายๆเนาะ ขึ้นบ้านสวนนะครับ วันนี้เสื้อผ้าบรินี่กับบ่มีใส่แล้วเด้อ แล้วก็จะไปหาล้างรถจักรยานยนต์ก่อน
จ้ะ
ก่อนหน้านี้ก็ฝนตกมาหลายวันอยู่นะครับ แล้วก็บ่ได้ล้างรถนานแล้วล่ะ เป็นเดือนแล้ว <laughs> ตั้งแต่เข้าหน้าฝนล้างรถประมาณรอบหนึ่ง แล้วก็บ่ได้ล้างเลย วันนี้ก็จะล้างรถก่อน ให้สาวดำซักผ้านะครับ
ซิมหรือยังนี่ ลองมึงดู
ไข่เจียวแบบนี้กับแซ่บคือกันเด้อ ย่างเนื้อสำลา พอดีนุ่ม อร่อยทุกเมนู
เมนูสาวตาดำเฮ็ดเป็นตาอ้วนแท้เด้อ อีพ่อกับอีแม่กินข้าวอิ่มแล้วก็ให้อาหารลูกๆก่อนจ้า มาเร็ว มาเร็ว ขยับเข้ามาเร็ว นั่งลง ไอเต้นั่งลงเร็วลูก นั่งลงอย่าดื้อ ลูกๆก็กินข้าวเทิงตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนแลงเด้ สามคาบ ส่วนอีพ่อกับอีแม่นะพากันกินข้าวเท่าแต่ตอนเช้ากับตอนแลง ตอนเที่ยงบ่ได้กินจ้ะ ขยับเข้ามาเร็วลูกเร็ว หิวแฮงบ่ นั่นนั่น แหงแหง ยังบ่ทันอนุญาตเด้อ แหงเด้อ นั่งลงก่อน เร็ว ตุ้งตุ้ย อ้าว ไอฟี่อันนี้ อ้าว ลาเต้ งองแงง จึ๊บ แม่ตุ้ย ใส่งอนแงนเด้ เอา ยายลีมาแม่ลูก เร็วเร็วยายลีเร็ว ลุกมาเร็ว อย่าค้านหลายแม่ กินเลย เร็ว ต้องแต่งเร็วเร็วเร็ว ลูกก็ไปคนละทิศคนละทางจ้า บัดนี้ก็เกือข้าวลูกแล้วก็สิไปหาซักผ้าหน้าแพก่อน บ่าวละนี่เพิ่นก็เตรียมไปหาล้างรถเพิ่นแล้วล่ะจ้า บัดนี้สาวตาดำก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า